กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่
คนรุ่นใหม่ หัวใจพัฒนา กล้าคิดกล้าทำเพื่อพี่น้องชาวหมู่หนึ่งเลือกติ๊กนิตยาอิ่มทรัพย์เบอร์หนึ่ง
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี
วันพฤหัสบดีที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น ขอเชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองไผ่ใต้คนใหม่ ชัดเจน โปร่งใส ตั้งใจพัฒนา โปรดเลือกติ๊กนิตยาอิ่มทรัพย์ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมุ่งมั่นจริงใจไฟพัฒนา โปรดให้โอกาสนักพัฒนาคนรุ่นใหม่ที่มีใจอาสา รู้ปัญหาและเข้าถึงพี่น้องประชาชน เลือกเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเลือกติ๊กนิตยาอิ่มทรัพย์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองไผ่ใต้ ด้วยประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมา 1. เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล เป็นวิทยากรเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ 2. เป็นครัวเรือนสัมมาชีพตัวอย่าง แข่งขันระดับจังหวัด และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดเพชรบูรณ์ 3. ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในคนดีแห่งแผ่นดินพุทธศักราช 2564 ต้องการพัฒนาบ้านเกิด ดูแลพ่อแม่พี่น้องให้เหมือนครอบครัวเดียวกัน คนตรง โปร่งใส จริงใจพัฒนา เลือกติ๊กนิตยาอิ่มทรัพย์ เบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองไผ่ใต้ คนรุ่นใหม่ หัวใจพัฒนา กล้าคิด กล้าทำเพื่อพี่น้องชาวหมู่หนึ่ง เลือกติ๊กนิตยาอิ่มทรัพย์เบอร์หนึ่งอย่าลืมวันพฤหัสบดีที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น ขอเชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองไผ่ใต้คนใหม่ เลือกติ๊กนิตยาอิ่มทรัพย์เบอร์หนึ่งติ๊กนิตยาอิ่มทรัพย์เบอร์หนึ่ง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 
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ เลือกเบอร์หนึ่งจำไว้เลือกคนใช้ง่าย แถมมีใจสู้ เลือกเบอร์หนึ่งอีกหน เชิญทุกคนเลือกไป เลือกเบอร์หนึ่งจำไว้เลือกเข้าไปให้เป็นตัวแทน พี่น้องบ้านเรา
วิสัยทัศน์ชัดเจน มุ่งเน้นการพัฒนา 24 กุมภาเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งติ๊กนิตยาอิ่มทรัพย์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองไผ่ใต้คนใหม่ กล้าคิดในสิ่งใหม่ๆ กล้าทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ กล้านำในสิ่งที่ถูกต้อง เลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองไผ่ใต้ กาเบอร์หนึ่งเลือกติ๊กนิตยาอิ่มทรัพย์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองไผ่ใต้ ด้วยประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมา 1. เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล เป็นวิทยากรเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ 2. เป็นครัวเรือนสัมมาชีพตัวอย่าง แข่งขันระดับจังหวัด และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดเพชรบูรณ์ 3. ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในคนดีแห่งแผ่นดิน พุทธศักราช 2564 ต้องการพัฒนาบ้านเกิด ดูแลพ่อแม่พี่น้องให้เหมือนครอบครัวเดียวกัน อย่าลืม 24 กุมภาพันธ์นี้ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งติ๊กนิตยาอิ่มทรัพย์ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองไผ่ใต้คนใหม่ ติ๊กนิตยาอิ่มทรัพย์ เบอร์หนึ่ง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 
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครๆอยากทำความดี